ซึ่งนายโบ๊ทก็ได้รับคำสั่งให้มาทิ้งที่บริเวณนี้ตั้งแต่ช่วงหลังเกิดเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่
เจอเซิฟเวอร์โยงฆ่าสารวัตรแบงค์
หกกันยายนค่ะ
ถุงมือไหมมือที่มีถุงมือไหม
ซึ่งนายโบ๊ทนะคะ ก็มีการรับสารภาพเพิ่มว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็นำมาทิ้งไว้ที่บริเวณจุดนี้แต่ว่าตอนนี้ทางตำรวจมีการงมค้นหาเจอก็คือในส่วนเซิร์ฟเวอร์นะคะแต่ต่อจากนี้ก็ต้อง ติดตามการดำเนินงานของตำรวจต่อว่าในช่วงคืนนี้จะมีการค้นหากล้องวงจรปิดที่ทางนายโบ๊ทรับสารภาพว่าโยนทุกตัวลงที่บริเวณจุดนี้ค่ะ
ได้แล้วน้องได้แล้ว
ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีทางผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ดค่ะ พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์นะคะเดินทางมาในที่เกิดเหตุแล้วก็ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดรวมถึงกำลังตรวจสอบหลักฐานที่พบอยู่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศสดบริเวณด้านในนะคะ
สื่อมวลชนหน่อยครับโอเคใส่เลยปิดเลย เดี๋ยวส่งผู้ชำนาญการ ปิดเลยน้องปิดเลยเดี๋ยวใส่รถตำรวจระวัง
ท่านคะขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมค่ะในส่วนที่หลักฐานที่เจอค่ะ
ครับ
อ่าเป็นอะไรคะ
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ที่กล้องบ้านบ้านหลักเกิดเหตุนะขณะนี้กำลังต้องส่งในเอ่อเอ่อกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะฮะเพื่อตรวจสอบนะครับ
ท่านคะจากการ มีการสอบปากคำในโบ๊ทเพิ่มเติมเนี่ยเขารับสารภาพว่ายังไงมาทิ้งที่จุดนี้ทั้งหมด
ครับ เหลืออีกจุดหนึ่งฮะเหลือเหลืออีกจุดหนึ่งฮะเดี๋ยวเราก็จะค้นต่อฮะตอนนี้เหลืออีกจุดหนึ่งฮะ เดี๋ยวจุดต่อไปจะเป็นจะค้นที่ต่ออีกจุดหนึ่งฮะเดี๋ยวพี่ขอค้นให้เจอทั้งสองจุดก่อนเอ่อไอ้บอย บอยเอ้ยเดี๋ยวไปค้นอีกจุดจุดนั้นต่อเลย
ครับครับเดี๋ยวไปเลยครับ
เออเดี๋ยวจะไปไปเลยฮะไปเลยไปเลย
ท่านคะอีกจุดหนึ่งคือบริเวณไหนคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ อีกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเจอแล้วก็จะชี้แจงทีเดียวนะฮะเดี๋ยวท่านรองสุรเชษฐ์ท่านเดินทางมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณนะฮะ
ค่ะ ซึ่งทางตอนนี้นะคะ ทางตำรวจค่ะกำลังจะนำหลักฐานในส่วนนี้นะคะซึ่งเป็น เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนะคะภายในสำนักงาน ของกำนันนกค่ะไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะจากนั้นจะมีการ move ไปค้นหาอีกหนึ่งจุดแต่ทางตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะคะว่าอีกจุดที่นายโบ๊ทรับสารภาพว่ามีการทิ้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมคือจุดใด ซึ่งวันนี้นะคะทีมข่าวช่องแปดก็จะ ติดตามในส่วนของการค้นหาของกลางของตำรวจค่ะ สำหรับการค้นหาของกลางนะคะที่บริเวณจุดถนนตากล้องดอนตูมนะคะถือว่าการค้นหาเป็นไป อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ ในส่วนของน้ำซึ่งน้ำบริเวณนี้นะคะมีน้ำค่อนข้างขุ่นแต่ว่ามีความลึกไม่มากนักก็ทำให้ง่ายต่อการค้นหาค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นถึงการค้นหาของกลางของทางกู้ภัยค่ะ ซึ่งมีการลงประดาน้ำเพื่อที่จะค้นหาของกลางนะคะด้วยวิธีเรียงหน้ากระดานแล้วก็ใช้เครื่องสแกนโลหะค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่ทั้งทางตำรวจแล้วก็กู้ภัยค่ะประสานงาน ในส่วนคืนนี้นะคะทีมข่าวช่องแปดก็จะยังคงติดตามการค้นหาของกลางของตำรวจเรื่อยๆนะคะซึ่งเราจะมีการติดตามทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมในการค้นหาอีกหนึ่งจุดซึ่งนายโบ๊ทนะคะซึ่งมีฉายาว่าโบ๊ทเรือนจำก็มีการรับสารภาพว่าทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดรวมถึงวงจรปิดสองจุดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรค่ะ